อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้ก็รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างมากนะคะก็ได้มาพร้อมกับคุณพ่อ พลอากาศเอกธีสิน คัมภีรญานนท์นะคะมาเป็นตัวแทนของนาวาอากาศเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญานนท์ประธานกรรมการบริหารเมืองเศรษฐกิจพอเพียงนะคะในการมาเป็นประธานในพิธีทอดกฐินพระราชทานนะคะที่วัดพิสารรัญญาวาสพระอารามหลวงที่จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
แล้วมาในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับผม
รู้สึกมีความยินดีแล้วก็มีความปลาบปลื้มรวมทั้งอิ่มบุญเป็นอย่างมากนะคะวันนี้ก็ได้เห็นพุทธศาสนิกชนรวมทั้ง เจ้าหน้าที่ รวมถึงคนในท้องถิ่นทุกคนที่มาร่วมในพิธีพระราชทาน พระกฐินในวันนี้ค่ะ
แล้วต่อไปนี่จะมีโครงการไปถวายกฐินหรือพระป่าที่อื่นเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ เร็วๆนี้ก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะเดินทาง ไปที่วัด พระกลางมิ่งเมืองที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะจะเป็นมีพิธี กฐินพระราชทานในวันพรุ่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ พุทธศาสนาเนี่ยก็เป็นศาสนาคล้ายๆว่าศาสนาประจำชาติของไทยนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านทำบุญแล้วก็เข้าร่วมพิธีต่างๆนะคะใน เกี่ยวกับศาสนาพุทธนะคะโดยเฉพาะในช่วงนี้ก็จะมีการทอดกฐินนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนก็ให้พาลูกหลานหรือว่าบุคคลในครอบครัวมาเข้าร่วมพิธีในเกี่ยวกับศาสนาพุทธนะคะก็จะเป็นการได้ทำบุญแล้วก็มีการรักษาจิตใจให้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
จังหวัดหนองบัวลำภูก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านนาวาอากาศเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญานนท์เป็นอย่างสูงนะคะที่วันนี้ท่านได้ นำกฐินพระราชทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานให้กับท่านมาทำบุญที่วัดพิสารรัญญาวาสพระอารามหลวงนะคะ